สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำหมูชาชูสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ ทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูส่วนผสมกันค่ะ ใครกลัวดูไม่ทันก็สามารถแคปเอาตรงนี้ได้เลยนะคะ พี่ได้แปะไว้ให้ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ไปเริ่มขั้นตอนการทำกันค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของน้ำซุปนะคะ มีกระเทียมแล้วก็ต้นหอมใหญ่ค่ะ ขิงนะคะของพี่ทุบเอาแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแว่นก็ประมาณสัก5แว่นนะคะ มาผสมส่วนของซอสกันค่ะ ก็จะมีโชยุนะคะ ปริมาณพี่แปะไว้ให้ด้านหน้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะเป็นมิรินนะคะ ถ้าใครมีสาเกก็ใช้เป็นสาเกได้เลยค่ะ สำหรับน้ำตาลทรายนะคะ แนะนำให้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือไม่ก็เป็นน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ น้ำนี้ใส่ให้เยอะไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เติมน้ำค่ะ เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟรอค่ะ เรามาปรุงรสหมูกันนิดนึงนะคะ ก็จะมีพริกไทย เกลือป่น แล้วก็โชยุค่ะ ทาแค่ด้านในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาม้วนกันค่ะ ก่อนจะม้วนก็ให้เตรียมเชือกนะคะ หรือว่าตอกก็ได้ค่ะ วันนี้ของพี่มีตอกนะคะ ก็เลยเตรียมตอกไว้ค่ะ ม้วนให้แน่นๆเลยค่ะ คนรุ่นใหม่อาจจะใช้ตอกไม่เป็นนะคะ มัดไม่ค่อยถนัดก็แนะนำให้ใช้เป็นเชือกสีขาวนะคะ มัดให้แน่นเหมือนกันค่ะ พอมัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนเกินถ้าใครอยากจะตัดแต่งให้สวยๆก็ตัดออกได้นะคะ แต่ของพี่ไม่ตัดค่ะ จะต้มทั้งแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงในหม้อต้มได้เลยค่ะ แรกๆเราจะใช้ไฟกลางก่อนนะคะ ต้มไปประมาณ 30 นาทีค่ะ ส่วนหม้อนี้พี่ทำน้ำซุปราเมนไว้ค่ะ ที่ทำชาชูวันนี้ก็คือจะทำใส่ราเมนนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะลงแยกคลิปนะคะ พอต้มครบเวลาเดือดเต็มที่แล้วเราก็หรี่ไฟลงค่ะ เป็นไฟอ่อนนะคะ ต้มต่ออีก1ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็เดือดเต็มที่แล้วค่ะ หรี่ไฟลงเรียบร้อยนะคะ ระหว่างนี้1ชั่วโมงก็หมั่นกลับด้านเอานะคะ สีจะได้สวยสม่ำเสมอค่ะ ยิ่งถ้าน้ำแห้งลงนะคะ เรายิ่งหมั่นกลับด้านค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ พี่ก็จะตักออกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ ก่อนแช่ตู้เย็นขอเอาซี่โครงแช่ในน้ำนี่ก่อนนะคะ จะเอาไว้ใส่ราเมงค่ะ เดี๋ยวพี่จะปิดไฟไว้นะคะ ตอนนี้พี่ทำเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะ ไว้ทำเมนูเช้านะคะ ถ้าใครอยากให้สีเข้มกว่านี้เวลาแช่ตู้เย็นแนะนำให้ใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะคะ แต่ของพี่เอาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก็ออกมาแกะค่ะ เย็นเรียบร้อยค่ะ จะมาหั่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมทำราเมนอยู่ค่ะ ถ้าทำใส่บะหมี่ราเมนก็แนะนำให้แช่และหั่นแบบนี้จะง่ายกว่านะคะ ถ้าใครทานกับข้าวสวยไม่ต้องแช่ค่ะ ถ้าสุกแล้วให้ปิดไฟแล้วแช่ไว้ในหม้อเลยค่ะ สีก็จะเข้มขึ้นกว่านี้นะคะ อร่อยนุ่มลิ้นมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากจริงๆค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะทำราเมงซุปกระดูกหมูอร่อยๆมาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ